แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรี ยกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
ไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคา
ราคานี่คือ
100ใบนะครับ100ใบ
100 ใบ
130 บาทถึง150 บาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ไม่แพงครับ
ตัดทรงอะไรครับอาจารย์อ้อนวันนี้
รองทรงต่ำขาว
ลองทรงต่ำแล้วก็ขาวด้วยเนาะ
ครับผมนี่ดูนะครับยังไม่ตัดอันนี้ผมยังไม่ตัด
การวางแผนยังไงทีนี้ เห็นแล้วครับด้านนี้เอาวางแผนยังไง
เห็นแล้วยังไม่ตัด วางแผนว่ารองทรงต่ำขาวเนี่ยเราใช้หวีสร้างแบบอย่างเดียว
ถ้าจะให้ง่ายไงหมายถึง
ถ้าจะให้ง่ายไม่ต้องใช้หวีเลยกระดกเอา
กระดกเอาก็ได้ถ้าจะให้ง่ายหมายถึงจะให้น้องๆลูกศิษย์อะไรนี้ทำตามที่ง่ายที่สุด
ให้น้องๆดูแค่ถ้าจับหวีก็พออย่างนี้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 นะ
ใช้หวีสักหน่อย หวีอย่างนี้ก็ได้ ได้
แล้วก็อันนี้ก็คือไถเลยรองทรงต่ำนะ
แบบละเอียดเลยนะครับ
แบบละเอียดนะครับนะ
แบบละเอียดเลยนะครับ
คือต่ำนี่ไม่สูงสูงก็ไม่ต่ำนะครับเนี่ยแต่ว่ารองทรงต่ำขาวเขาเรียกรองทรงต่ำขาว
ต่ำขาวคือเบอร์อะไรนะครับ
ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์คือต่ำสุดเลยเนาะ
0แต่ความต่ำนี่เราเอาขนาดนี้นี่
เป็นศูนย์
ประมาณสามเหลี่ยมหนึ่งอะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ แต่ถ้าไถสูงก็สูงไป
ครับ ใช้หวีก็จะดีเนาะอันนี้ต้องใช้หวี
มันต้องใช้ด้วยครับเพราะว่ามันต้องเก็บนิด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 นี่
ครับ
คำว่ารองทรงต่ำ
ถ้าไม่ใช้หวีเลยนี่ได้เหมือนกันแต่จะยากเนาะจะยาก
ได้เหมือนกันแต่มันไม่ละเอียด
ครับความละเอียดจะไม่ได้
เนี่ยไม่ใช่หวีดูนะครับเนี่ย นี่เขาไม่ใช่หวีนี่ทำอย่างนี้
ครับ
นี่
ครับ
นี่ไม่ใช่หวีนี่
ใช้หวีไปครับ
ไม่ใช่อันนี้
ทีมงาน น้องๆนุ่งๆลูกศิษย์จะได้ดู
ถ้าน้องๆใช้หวีก็ทำอย่างนี้นี่
ครับ
แล้วก็กระตุกกระตุกขึ้นนิดนึงตัวไหนมันหัวคนเราไม่เท่ากันมันสูงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ไม่เท่ากัน
จะได้ดูอย่างละเอียดนะครับ
ดูอย่างละเอียดนี่ ลองทรงต่ำนะเมื่อกี้เขาเป็นเด็กนักเรียนเทคนิคอ่ะ
ครับ
แต่เขาไม่ชอบผมสูงถ้าสูงแล้วเขาอายเพื่อน ต่ำนิดเดียวนี่ติ่งหูนี่เห็นไหมครับเนี่ย
ครับติ่งหู
มาดูข้างหลัง
จะเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะประมาณ
ไม่เป็นไร มันประมาณใช้คำว่าประมาณแหละ
ใช้คำว่าประมาณ ไม่พลาดพิงนะครับไม่ใช่ประมาณอดิเรกสารนะ
ตายแล้วครับคนนั้น
อ๋อท่าน
ท่านเสียชีวิตไปแล้วในสภาครับ
อ๋อ ครับท่านเสียชีวิต ครับผม
ไม่ใช่ในสภาเป็นพรรคสมัยเมื่อชาติชายอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับผมก็ไม่ทราบก็โอเคก็ขอโทษครับขอประทานโทษ
ครับประมาณตัวนี้ก็คือประมาณการประมาณความต้องการ
ประมาณการ ความต้องการประมาณ
ครับประมาณว่าดีหรือไม่ดี
ครับ
เหตุที่ใช้หวีเป็นอย่างนี้นะดูนะนี่นะข้อผิดพลาดนะ
ครับ
ถ้ามันเตลิดขึ้นไปมันเป็นจุดๆอย่างนี้เราก็เอาหวีไปรองมันแล้วก็ย้ำย้ำย้ำนิดนึงให้มัน
อืม
นี่คือข้อสังเกตข้อผิดพลาดนิดนึงที่เรากระตุกขึ้นไปแล้วมันไม่เสมอเห็นไหมครับมันอย่างนี้เรา
เอาหวีมาเล็มนะครับ
เอาหวีมาเล็มแค่นั้นเองครับวิธีใช้หวี
การแก้ไข หวีช่วยได้เยอะ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันถ้ามันดูฝั่งนี้เท่าไหร่ฝั่งนี้ก็ต้องเท่านั้นอ่ะดูนะนั่นเวลาเรากระตุกขึ้นนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องใช้หวีเนี่ย
ตอนการกระตุกนี่ก็ต้องฝึกนะตรงนี้
ซ้อมมือเหมือนเราดีดกีตาร์เหมือนเราดีดกีตาร์
จะต้องซ้อม เหมือนเราดีดกีตาร์เนาะ
เสียงมันไม่ได้ก็ต้องทำงี้
อย่างนั้นไอ้คนที่ดีดกีตาร์ได้ก็ตัดได้ทีอาจารย์
ไม่ใช่เขาถนัดคนละอย่าง
ไม่เกี่ยวนะ ผมขอโทษนะอาจารย์
มันถนัดคนละอย่าง
ขอโทษนะ
ไม่ใช่อันนั้นคือหมายความว่าเขา
คิดว่าดีดกีตาร์ได้แล้วก็ตัดได้
ขยันซ้อม
อ๋อก็ขยันซ้อมนะครับอาจารย์
ของเราถ้าขี้เกียจซ้อมก็ไม่ตัดไม่ได้หรอก
คือการซ้อมการตัด
ครับ
ได้ตัดหัวจริงๆ
ครับ
ก็จะดี
ทีนี้มาดูฝั่งนี้ทีนี้ นี่อย่างนี้ขึ้นไว้แล้วนิดนึง
ครับ
ต่ำคือเราตัดตอนตัดไว้แล้วนิดนึงตอนแรกก็ขนาดนี้เนี่ย
ครับ ก็ขนาดนี้อยู่แล้วนะเราเกลา
ครับ
พื้นเดิมมา
เราไปอย่างนี้นี่ที่ใช้หวีคือตรงที่เรามองเห็นเป็นนวลๆเนี่ย
ครับ
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ตรงนี้รองทรงต่ำขาวเขาบอกว่ารองทรงต่ำขาวเราต้องกระตุกเพราะหัวเขาเป็นหลุมเนี่ยตรงนี้เป็นหลุมเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องใช้มือตรวจดูอย่างเงี้ย
ตอนกระตุกเนี่ยมันยากนะครับ
ครับ
คนจะทำตามกระตุกกระตุกเนี่ยยาก
ลองทำงานมาสอนเราเองครับ
ลองดูนะครับลองดูหน้างานดู
งานมาสอนเราเอง เหมือนเรา ทำไมเนาะนึกไม่ออก เหมือนเรามีอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากได้ลูกสักคนหนึ่งก็ทำไม่ได้เพราะว่า
อันนี้เขาเรียกงัดทั้งงัดนะเนี่ย
เอา
นี่งัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดอะได้
กระตุกก็งัดทั้งงัด
ครับ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เย่ๆยักยกยักยักยัก
ขยุกขยิกขยอกขยักไง
ขยุกขยิกขยกขยักยักยักนั่นแหละ
ก็ต้องมั่นใจนะครับ
ทีนี้ดูนะครับว่าตรงไหนไม่ดีเราตรวจสอบดู นี่อย่างตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยจุดอ่อน
ตรงไหนไม่ดีก็เลวสิครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ก็ใช่เพราะว่ามันไม่ดีมันไม่ดีทรงผมไม่ใช่มันไม่ดีความ
<laughs> ไม่ใช่ว่าเลวใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเลวครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็คือเลวเนาะอาจารย์
ใช่ ไอ้ไม่ดีนี่มันคือว่ามันไม่ดีทรงผมนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วมันชั่วไปเลยตลอดไม่ใช่
ครับ ใช่ ก็พูดเรื่อยเปื่อยนะครับ อันนี้ใช่ตีนผมหรือเท้าผมอาจารย์ใช้คำไหน
เดี๋ยวนี้ มันได้สองอย่าง
ได้ สองอย่างนะตอนนี้อาจารย์นั้น
พูดยากมากเลยพูดยาก
เปลี่ยนเป็นเท้าผมก็ได้เนาะอาจารย์มันจะได้
มากผมภาษาพิมาย
มัน ก็ เลยไม่อยากพูด
ใช้คำว่าพูดตีนครับตีน
เอาตีนก็ตีนเนาะ
ตีนก็ตีนครับ
คือไปไปมาๆก็เลยไม่อยากพูดแล้วกลัวผิด
กลัวผิดกลัวมัน
ไม่รู้ว่ามันอันไหนถูกอันไหนผิดเลยครับตีนผมหรือเท้าผม
ครับมันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้เพราะถ้าพูดเท้าผมก็ตีนผมเหมือนเดิมเลยครับ
ครับ ก็ครับก็แล้วแต่ใครอยากจะพูดอะไรก็ว่ากันไปนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ
ครับผมนี่เสร็จแล้วครับนี่ลองทรงต่ำดูนะครับเนี่ย
โอเคครับผม
ด้านบนเขาไม่ต้องเอาออกเพราะเป็นเด็กเทคนิค
ทีนี้ก็แนะนำของดีหน่อยแล้วก็จัดให้หน่อยครับ
แนะนำของดีนิดนึงครับ สิ่งที่ผมขาดไม่ได้คือสิ่งนี้ครับที่เป็นช่างตัดผมที่ดีขาดสิ่งนี้ไม่ได้หนึ่ง
ของดี ขาดแล้วตายไหมครับอาจารย์อันนี้
ไม่ตายโฟมโกนหนวดนี่ทำให้โกนง่ายโกนคล่องสะอาด
อ้าวขาดไม่ได้บอกขาดไม่ได้
แล้วก็หยิบมีดโกน Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้ม100 ใบเท่ากับ130
ครับ
บาทถึง150 บาทหาซื้อได้ตามลิงก์ไลน์
กล่องสีส้มนะครับ
ครับกล่องสีส้ม
ใช้ดีมากเลยนะครับอาจารย์อ้อนจะโชว์จะให้ดูแล้วนะครับ
ดูครับนี่
วิธีการอาจารย์อ้อน
วิธีการก็คือสมมติว่าขาวๆอย่างนี้เราก็เอาตัว S ไปเลย
เอาตัวเอสไปครับ
วัยรุ่นถ้าเอาตัว L มันทำยากเพราะมันข้างล่างมันขาว
ครับ
ตัว S คืออย่างนี้นะครับเนี่ย
เราก็ทำอะไรที่ง่ายๆเนาะอาจารย์คนฝึกก็ฝึกง่าย
มันจะเป็นงานสอนตัวเอง
ๆครับ
นึกไปว่าถ้ามันไม่ดีตรงไหนก็ขยับมีดหาเอา
ครับ
นี่เห็นไหมครับ ก็สวยตรงนี้ก็มันเป็นขนอ่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็แนะนำให้จับนะให้ดึงให้ตึงนะครับให้ตึง
แนะนำให้จับอย่างนี้ให้ดึงหูนี่ดึงหูนี่นี่ ดึงหูออก
ให้ตึงการใช้มีดโกนนี่จะเป็นงานที่ยากยากที่สุดแม้แต่ผมฝึกตัดฝึกอะไรผมก็ยังกลัวตรงนี้
ตรงนี้ข้อสำคัญคือยกศอกนะยกศอก
ยกศอกยกศอก
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปทำงี้งี้ยกศอกแล้วมันจะขึ้น
ขยักขยัก ยกศอกดีกว่าเนาะ
ครับยกศอกดีกว่า
แนะนำให้การยกศอก
ครับ นี่
แต่ใครจะทำถ้าเผื่อเขาทำอย่างอื่นแล้วก็ถนัดอย่างอื่นได้ไหมล่ะ
ไม่บังคับ
ไม่บังคับเนาะแต่การยกศอกถ้าอาจารย์อ้อนเคยฝึกหัดแล้วมัน
มันจะคล่องมันจะคล่อง คล่องตัว
จะคล่องตัวเนาะ
ครับ
มันก็ดีอ่ะถ้างั้น
ครับ มาดูฝั่งนี้ทีนี้
ดูฝั่งนี้
ตรงนี้มันไม่ดีแล้วก็โค้งให้มันเป็นโค้งสวยๆซะ
ครับ ฝั่งนั้นก็ดูฝั่งน้ำเลยนะอาจารย์บอกดูฝั่งนี้อันก็เรียกฝั่งน้ำฝั่งบ่อฝั่งอะไรหรือเปล่า
ฮะ คือลักษณะตรงข้ามกับฝั่งโน้นนะฝั่งนี้ก็ตรงข้ามกับฝั่งโน้นครับ
ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น อาจารย์อ้อนเนี่ย
มันตรงข้ามกัน มันตรงกัน
แล้วอาจารย์อ้อนก็ทำขูดเท้าผมไม่ดีนะ
คือตีนครับตีนผมเขาเรียกจอน
จอนตีนผมนะครับผมอาจารย์อ้อนผมตก
ขนอ่อนขนอ่อนขนอ่อน มันไม่ใช่เรื่องนั้นครับ
ภาษาไทยไม่ใช่อะไรครับอาจารย์อ้อน
ผมก็จำไม่ได้ว่าไอ้ระหว่างตีนกับเท้า
ตกภาษาไทยเรียนผมเรียนศิลปภาษานะ
ถ้าบอกว่าตีนผมมันก็ไม่ใช่เพราะผมมันตีนกูนี่เลยว่ะ
ครับ ภาษาไทยนี่ภาษาที่ยากแล้วก็ดิ้นได้ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันมีหลายอย่างหลากหลายอย่างแต่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องศึกษา
ครับ อันนี้เสร็จแล้วครับนี่ดูนะฮะนี่ดู
ครับ
เสร็จเลยนี่ลองทรงต่ำเทคนิคนี่จะไม่โกนหนวดกันหน้านะครับมาทีละแขกนี่คือคนเดียว
เสร็จแล้วนะ โอเค ครับถ้าเรียกมาเป็นฝูงนี่คือลิงใช่ไหม
ใช่เรียกว่า
ครับถ้ามาเป็นตัวล่ะ
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วมา
ถ้ามาเป็นตัวล่ะอาจารย์
ฮะเสร็จแล้วเนี่ยมาสรุป
ถ้ามาเป็นตัว เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับเนี่ยดูนะครับนี่ ลองทรงต่ำขาว
ลองทรงต่ำขาวเนี่ย
ชื่อทรง ด้านบนไม่ต้องเอาออก
ด้านบนไม่ต้องเอาหน้าตาเขาหล่อเหลา
หน้าตาก็หล่ออยู่แล้วนี่ณเดชน์นะยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
นายแบบนายแบบ
เสร็จแล้วครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนการงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ